แอนถามถึงอาการป่วยหน่อยค่ะพี่แอนเห็นว่าตอนนี้ป่วย
อ๋อ โอ้โหรู้กันหมดเลย <laughs> ก็ป่วยค่ะป่วยแบบ มันอยู่ๆมันก็ป่วยวุบเข้ามาแอนก็นึกว่าตอนแรกแอนนึกว่าตัวเองจะเป็นอะไรมากกว่านั้นอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไปหาหมอแต่ก็ไม่เป็น
เป็นโรคอะไร
อะไรเป็นอะไรมั่งไหมคะ
ไม่ตอนแรกนึกว่าเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ก็กลัวไปก่อนอะไรเงี้ยไปหาหมอก็เป็นไข้ธรรมดานี่แหละค่ะเพียงแต่ว่ามันอาจจะร่างกายเรา weak มากแล้วแอนไปดู location แอนไปขึ้นเหนือล่องใต้แล้วก็ไม่ตากเขาเรียกไม่กางร่มอะไรเงี้ยเจอฝนก็รับเต็มๆอะไรเงี้ยขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าร่างกายอ่อนแอแล้วก็เป็นไข้แค่นั้นเองแล้วเราต้องไปถ่ายวันนั้นต้องไปถ่ายละครต่อตอนเย็นจะปิด location แล้วด้วยแล้วละครจะปิดกล้องแล้วแอนก็เลยต้องเอาสายน้ำเกลือออกแล้วก็ไปถ่ายให้คนก็เลยรู้โอ้ทีมงานก็เลยเหมือนแบบลงอินสตาแกรมแบบขอบคุณเราอะไรเงี้ยว่าเรายังมาให้ก็เลยคนเลยรู้เยอะอะไรเงี้ยค่ะ
เหตุเพราะพักผ่อนน้อยมาพี่
ใช่ค่ะอ๋อ พักผ่อนเนี่ยพักผ่อนเยอะพักผ่อนทำมาแบบ7-8 ชั่วโมงปกติแต่ว่างานมันหนัก
อ๋อโหมงานหนัก
งานมันโหมงานหนักแล้วอย่างที่บอกมันช่วงนี้ฝนด้วยอะค่ะเราไปดู location เราไม่รู้เลยว่าเดี๋ยวมันจะมีฝนมาเราก็ต้องดูให้จบอย่างเงี้ยแล้วเราก็คิดว่าเราแข็งแรงเราก็แบบไม่กันอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแดดพอเปรี้ยงก็รับไม่สนเหมือนกันเลยคิดว่าตัวเองสู้ไหวมากดมันไม่ไหวอะค่ะ
แอดมิดโรงพยาบาลกี่วันคะพี่แอน
อ๋อแอน จะ4 ชั่วโมงเองค่ะ ทิ่มน้ำเกลือรอหมดขวดแล้วก็ไปต่อแล้วก็กลับไปใหม่วันนี้
คุณหมอไม่ได้มีอะไรเป็นน่าเป็นห่วง
ก็คุณหมอเขาก็เป็นห่วงอ่ะจริงๆก่อนที่จะไปหาหมออีกทีวันนี้แอนก็แวะไปหาหมอวิไลที่บ้านเพราะบ้านใกล้กัน
พี่แอนมองกลาง
พอบ้านใกล้กันก็เลยไปขอยาคุณหมอที่บ้านมากินก็เลยดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุณหมอต้องสั่งพักงานไหมคะพี่แอน
เขาไม่ได้ให้พักอะค่ะแค่ว่าให้เราแบบอย่าไปท้าแดดท้าฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอนเขาชอบดูแลสุขภาพเนี่ยอยากจะมีแผนจะพกอีกดูแนวสุขภาพของตัวเอง
สนใจนะพอเราเริ่มมีอายุเยอะขึ้นเราจะรักตัวเองไงรักสุขภาพเราจะไม่ได้ไปสนใจเที่ยวปาร์ตี้อะไรละสนใจว่าทำไงตัวเองให้ดูเราดูดีอะไรเงี้ยเราก็สนใจอยู่แล้วตัวแอนเองก็เฉลี่ยนะแอนป่วยปีละครั้งถือว่าเป็นค่าเฉลี่ยที่น้อยมากอะไรเงี้ยแอนก็ยังรักและดูแลตัวเองก็อยากทำนะหนังสืออะค่ะแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง ก็อยากจะแชร์ว่าเลยสวยยังไงแต่แอนไม่ใช่ผู้นำความสวยที่แบบว่า โอ้โหสวยกว่าวัยประมาณ30 ปีอะไรเงี้ยไม่ใช่อย่างนั้นเอาเราลักษณะสวยสมวัยเราก็ happy แล้วอะค่ะ
ถอดใส่น้ำเกลือนี่ยังโหมงานหนักหรือเปล่าคะตอนนี้
ก็ไม่ละค่ะพอเราถอดเราก็เริ่มมาแบบแหลงแยงแยงแล้วไม่กล้าซ่าไม่กล้าไปดู location ไม่กล้าไปประชุมแบบดึกๆก็รีบกลับบ้านรีบนอน3 ทุ่มนอนเลยอะไรเงี้ยก็ดีขึ้นนะคะก็ดีขึ้น
อาการตอนนี้ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นเลยค่ะ
อยากหาเวลาพักยาวๆแบบ
มากเดี๋ยวจบแอบรักออนไลน์แอนจะพักแอนจะเที่ยว
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะพี่แอนแอบรักออนไลน์
เลยอีก 6 วันค่ะ
อ๋อวัน
ก็สิ้นเดือนนี้ถ้าฟ้าฝนไม่หล่นลงมาอีกนะคะแล้วทำให้การถ่ายทำล่าช้าเนี่ยมันก็ได้ตามสิ้นเดือนก็เสร็จแล้วค่ะ
เรียกว่าพักขอพัก
ใช่ค่ะใช่เพราะอย่างที่บอกค่ะมันเราท้าทายธรรมชาติไปนิดนึงแค่นั้นเองค่ะแต่ไม่ได้เป็นโรคอะไรที่แบบใหญ่โตอะไรธรรมดาเป็นไข้ธรรมดา
แล้วพี่แอนเป็นห่วงอะไรไหมคะพี่
ก็มีเขาก็แบบพาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยพอเลิกงานก็พาเราบอกเราอยากแต่กินแต่ข้าวต้มอะไรร้อนๆแล้วเราเจ็บคอมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ พาไปตะเวนกินแต่ก็ชอบถ่ายรูปแอนตอนนี้เพราะเขาเหอะอินสตาแกรมอยู่คนก็เลยเห็น
พี่แอนคะเฉียงทางนี้
ขอโทษก๊อฟขอโทษพี่หันไปแต่ทางนี้อ่ะเดี๋ยวพี่บอกไปที่กล้องค่ะ
เคยบอกให้พักแบบพี่เอแบบว่าให้อยากขอพักยาวๆก่อนอะไรเงี้ย
ก็ไม่ค่ะเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็รู้ไม่เขาเป็นแนวไม่ได้แบบพูดอะไรเยอะอะค่ะก็รู้แหละว่าแอนคงหายซ่าแล้วเดี๋ยวแอนก็จะมาดูแลตัวเองอะไรเงี้ย
พี่แอนครับการที่แบบมาเปิดตัวหนังสือเล่มนี้กับเนี่ยคุณหมอเนี่ยมันเป็นการที่คล้ายๆกับว่าแนะนำให้แฟนคลับของเราเนี่ยรักษาสุขภาพด้วย
ใช่ใช่ค่ะก็คือการหนังสือเล่มนี้คือมีประโยชน์จริงๆแล้วแอนก็อย่างที่บอกอะแอนศรัทธาแล้วก็เชื่อคุณหมอทั้งสองท่านนี้จริงๆแล้วพอมีหนังสือของท่านที่รวบรวมความคิดของท่านออกมาอะไรเราก็เลยอยากให้คนที่สนใจเรื่องสุขภาพเหมือนกันหรือแม้กระทั่งแฟนคลับแอนเองได้มาลองอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอนค่ะขอถามเลยค่ะว่าตอนนี้มีคนเปรียบเทียบน้องแต้วกับเราจะยกน้องแต้วมาเป็นเจ้าหญิงพี่แอนได้ยินข่าวบ้าง
ค่ะ อ๋อ
ข่าวหรือยังคะ
ไหมคะเป็นไงบ้างคะ
เห็นค่ะเห็นอยู่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะพี่แอน
ก็ดีค่ะน้องน่ารักแล้วเขาก็แบบดีอ่ะเขาเป็นคนตั้งใจทำงานเล่นละครก็เก่งเรียนหนังสือก็ได้คะแนนดีๆคือบริหารจัดการชีวิตสมควรเป็นตัวอย่างที่ดีให้เยาวชนนะถ้าถามแอนแอนก็ว่าอะไรดีๆส่งเสริมกันไปเถอะเราแบบเราให้คุณค่าเขาดีแล้วแอนว่านะเด็กๆที่รักเขาก็จะได้เห็นเขาเป็นไอดอลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แฟนคลับเราบ้างพี่แอนบางคนก็แบบว่าเอ๊ะกลัวแบบว่าแต้วมาแทนที่เราอะไรเงี้ย
ค่ะ โอ้ยไม่หรอกมันคือคนเรามัน คือมันต้องมี ทุกคนมันจะมีช่วงเวลาของตัวเองแล้วก็ แอนว่าอะไรที่มันดีๆใครทำดีก็เชิดชูกันน่ะดีแล้วมันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมานั่งแบ่งว่าเป็นคนนี้เท่านั้นที่จะเป็นไอดอลในเรื่องความดีงามอะไรเงี้ยใครดีก็เอาเลยอะไรเงี้ยในความรู้สึกแอนนะ
ตั้งแต่มีข่าวพี่แอนได้เจอกับน้องได้พูดคุยกับน้องบ้างหรือยังคะ
ไม่ค่อยได้เจอแต้วเนี่ยจะเป็นนักแสดงที่แอนเฉียดบ่อยมาก ไม่ค่อยได้เจอได้คุยด้วยจังหวะงานด้วยจังหวะงานไม่ค่อยได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนจะเจอนักแสดงท่านอื่นเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยเลยไม่ค่อยได้เจอน้อง
พี่แอนอยากฝากอะไรถึงแฟนคลับไหมคะแบบให้เขาเข้าใจบ้างบางคนที่แบบว่าโอ้ยมารับไม่ได้อะไรเงี้ย
โอ้ยไม่หรอกอย่าไปคิดยึดติดกับอะไรเนาะอะไรเงี้ยครั้งหนึ่งก็ไม่เคยมีใครจะมามองว่าแอนจะเป็นเด็ก ให้ตำแหน่งนี้กับเราเราก็อยู่ดีๆทุกคนก็มาให้มันก็ช็อกเราเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็ดีใจที่ทุกคนให้เกียรติอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าวันหนึ่งเราจะเป็นยาย่าเป็นคิมเป็นมิ้นเป็นแต้วหรือจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าเขาทำดีก็ให้เขาเลยค่ะแอนว่านะ ดีกว่ามีฉายาอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ที่เราไม่อยากได้อะไรเงี้ยค่ะ
ขออนุญาตย้อน
ถามเลยค่ะที่ป่วยนี่คือล้มกลางกองถ่ายหรือเป็นยังไงคะพี่แอนอาการป่วย
ค่ะ ไม่ได้ล้มกลางกองถ่ายโชคดีที่วันนั้นแอนถ่ายเสร็จแล้วแล้วแอนมันไม่รู้แอนยังสัมภาษณ์อยู่นักข่าวท่านหนึ่งเนี่ยแอนยังหาตัวอยู่ว่าพี่คะพี่ป่วยเป็นไรหรือเปล่าแอนติดพี่มาหรือเปล่าเนี่ยแอนยังคือวันนั้นมีนักข่าวไปที่กองท่านหนึ่งแล้วพอคุยไปแอนก็โอ๊ยคุยได้สองประโยคทำไมแอนเจ็บคอมากแอนไม่ไหวแล้วแอนตะโกนคุยกับเขาเหรออะไรเงี้ยแอนก็หันมองเขาเอ๊ะเขาป่วยหรือเปล่าคงไม่เราติดอะไรเขามาเอาไม่เป็นไรก็คุยต่อแต่พอเราจะลงกลับบ้านจังหวะนั้นคิมหมากถ่ายก็ไม่ใช่แอนแล้วไงแอนเริ่มตัวเองแย่แอนเลยรีบพุ่งขึ้นรถตู้อะไรเงี้ยค่ะคือมันไม่ได้ซุดในกองเราไปซุดที่บ้าน
เรารู้ตัวก่อน
เรารู้ตัวก่อนแล้วเรารีบพุ่งขึ้นรถตู้เลยเรารู้สึกว่ามันเหมือนอะไรที่มันเข้ามาในร่างกายเราแบบฉับพลันอะไรเงี้ย แล้วพอเช้ามามันก็ไม่ได้แล้วอะต้องไปหาหมออะไรเงี้ยค่ะแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรแล้วก็หายแล้วค่ะดีแล้ว
หายแล้ว
ตอนนี้ดีขึ้นแล้วมันเหลือแค่ไอเหลือแค่คอบวมนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ไข้เคยไม่มีแล้วค่ะ ค่ะ
แต่ละครปีหน้าเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เดี๋ยวถ้าจบแอบรักออนไลน์ก็ทำต่อค่ะแต่ว่าเสนอช่องอยู่เดี๋ยวรอช่องอนุมัติมาว่าให้ทำเรื่องอะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่พักนิดนึงค่ะ
พี่แอนวางตัวละครไว้หรือยังคะว่าจะเป็นใคร
ยังค่ะรอช่องอนุมัติเรื่องอนุมัติบทประพันธ์ก่อนแล้วพอได้ตรงนั้นเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเป็นนักแสดงแล้วค่ะ
แนวไหนแนวไหนคะพี่แอนคะแนว
ก็แนวผู้หญิงแหละของแอนก็ผู้หญิงผู้หญิงก็กลับไปดราม่าบ้าง <coughs> อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นดราม่าเป็น นั่นแหละละครโทนผู้หญิงเพราะตอนนี้ทำโรแมนติกแล้วอะค่ะก็สลับ